สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีจ้าพี่น้องจ้า เจอกันอยู่สวนคือเก่าพี่น้องจ้า สวัสดีตอนเช้านะคะ อยู่สวนคุณยายคือเก่าพี่น้องจ้า มาชมสวนค่ะ มาชมสวน แดดส่องตา แดดส่องตา มาชมสวนค่ะ ชมสวนคุณยายก่อนค่ะ ก่อนจะทำงานพาเลาะสวนก่อนพี่น้องจ้า ก่อนจะทำงานมาเลาะสวนกันก่อนค่ะ รถแล่นไปแล่นมาค่ะ บ้านสวนอยู่ข้างทาง บ้านสวนอยู่ข้างทาง สุดทางแนมรถพี่น้องจ๋า เบิ่งสวนซะก่อน เลาะสวนให้พี่น้องดีใจซะก่อนเนาะ เลาะสวนซะก่อนเด้อจ้า ชมสวนให้ชื่นใจก่อนทำงาน ยามมื้อเช้าอากาศดีดี มันหนาวพี่น้องจ๋า ยามมื้อเช้าอากาศดีมากเลย เพราะว่ามันหนาว อันนี้แปลงทางพี้ก็งามพี่น้องจ๋า ทางพู้นก็งาม คนละหม่องเด้นี่ บ่แม่นหม่องเดียวกันเด้นี่ หม่องไผหม่องมันนะคะ หม่องไผหม่องมันเด้อ ไม่ใช่คนละหม่องนะคะ อันนี้ ส้มผักคุณยายพี่น้องจ้า ผักสลัด ผักสลัดอันคนละอย่างเลยพี่น้องจ้า อันนี้ผักสลัดห่อ สลัดแก้ว สลัดกรอบ แต่อันนี้จะสลัดหอมธรรมดา นี่ทางนี้สลัดหอมธรรมดาพี่น้องจ้า สลัดใบเหลืองๆ อ่อนๆ เนาะ สลัดใบเขียวอ่อน อันนี้ก็แซ่บคือกันเนาะ แต่เก่ามันสิมีแต่แบบนี้ล่ะ สลัดอันนี้ล่ะแต่เก่า เดี๋ยวนี้มันจะมีสลัดแยกขึ้นมาอีก นี่มันจะเป็นสลัดห่อ สลัดห่อ สลัดแก้ว นี่ สลัดอันที่เขาขายตามห้างค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้ค่ะขายทั่วประเทศ ขายทั่วตลาดละ ตลาดใดก็มี เดี๋ยวนี้มีหมดค่ะ แต่ก่อนสิอยู่ตามห้างที่เขาขายเป็นหัวเป็นหัว อันนี้ค่ะแปลงอันนี้ได้นี่ ผักชีใบเลื่อยนะนี่ แต่มันอันนะ ผักชีใบเลื่อยคุณยายงามมากเลย แต่มันหญ้าพี่น้องจ๋า บ่ได้ถอนหญ้าเบิ่งนี่ ต้นผักชีใบเลื่อยนี่งามงาม ผักหอมเป เบิ่งน้ำหมอกหลายหลาย ผักหอมเป เก็บของก็เก็บเอาเลาะอันนี้พี่น้องจ้า ย่างไปทางใดเห็นหยังก็เอาใส่กระสอบ ถือกระสอบอันนึงแล้วก็ย่าง ย่างไปย่างไปแล้วก็ตัด อันใดพอตัดก็ตัด อันใดบ่เอาบ่ได้ก็บ่เอา หวาย หวาย หวายแท่ง อ๋อ ปลาดีนคน นี่กระเจี๊ยบก็ตัดได้ก็ตัด นี่พี่น้องจ้า นี่ กระเจี๊ยบตัดได้ก็ตัดเลย นี่ ปล่อยไปมันสิแก่ได้นี่ นี่ อันนี้พอดีนี่ อันนี้แก่แล้วนี่ บ่ตัด อันนี้แก่แล้วไม่ตัดมัน แกะให้มันแตกพี่น้องจ้านี่ แกะให้เม็ดมันหล่น แกะให้เม็ดมันหล่น หล่นขี้ดินแล้วกะ มันก็สิเกิด อันนี้ กระเจี๊ยบขาว โอ้ย เสียงรถไถเด้อจ้า มันไกลหนทาง เขาสิไปอัน เขาเอาไม้ไปงานขาวดำพี่น้องจ้า รถไถขนไม้ไปงานขาวดำ เอาไปผีป่าช้าเนาะ บ้านอันมนิสายังอันเผาแบบผีป่าช้าอยู่พี่น้องจ้า นี่กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบขาว อันนี้แก่แล้ว อันนี้เอาไม่ได้แล้ว บ้านมนิสาเพิ่นยังอันใช้วิธีโบราณอยู่ค่ะ เวลาสิมีงานขาวดำเขาก็ไปหาเชื้อเพลิง หาต้นไม้ หาต้นไม้ไปไว้ ไปทาอยู่ผีป่าช้า เนาะพี่น้องจ๋า บ้านมนิสาเผาไม้ค่ะ ยังโบราณอยู่เลยนะคะ นี่พี่น้องจ๋า เบิ่งนี่ หมากบวบ หมากบวบแล้วก็มันแก่แล้วก็เม็ดมันก็กองอยู่ตามขี้ดินนี่นะ มันก็ขึ้นพี่น้องจ๋า บวบแก่มันก็ร่วงลงดินแล้วมันจะขึ้น เก็บได้หมดทุกอย่างพี่น้องในสวนเนี่ย เก็บได้ทุกอย่างเลย เบิ่ง สดๆ ใหม่ๆ จากสวนทุกวันเลยค่ะ คุณยายเก็บของ คุณยายเก็บของสดๆ ใหม่ๆ เลย พี่น้องจ้า ส่วนทางพี้หั้นยังบ่ได้ลงของหลาย มันมีแต่อันเก่ามันได้นี่ ของเก่า ของเก่ายังไม่ได้ลงของเลย เอาขี้หมูมาใส่อัน เอาขี้หมูมาใส่อัน หยังเกาะ หน่อไม้ฝรั่งขึ้นละพี่น้องจ้านี่ เอาขี้หมูมาปก หน่อไม้ฝรั่งคุณยายขึ้นแล้ว มันหาหน่อบ่ใหญ่เนาะ โอ้ย แดดส่องละ แดดส่องแล้ว ทางพี้สิบ่ค่อยมีผักพี่น้องจ้า ทางนี้มันจะเป็นไอ้นั่น เป็นผักอันใบกะเพรา ใบกะเพรากับโหระพามันปลูกใกล้กันบ่ได้เด้ มันจะเปลี่ยนแปลง มันจะแปลงร่าง ไปเบิ่งอันที่มนิสาถิ่มไว้ ไปดูที่มนิสาเอามาแยก นี่กำลังงาม กำลังแตก อันนี้แยกมาปลูก มนิสาแยกไว้ปลูกไว้อยู่แถวนี้กำลังงามเลย เห็นบ่ กำลังงามพี่น้องจ้า ถ้ามันงามนี่ อันนี้ก็ผักอีตู่กำลังขึ้น ใบนางรักกำลังขึ้นพี่น้อง หลายๆ พี่น้องจ้า ย่างบ่ทั่วถึงดอกสวนคุณยาย เอาข้างละเถอะ เอามื้อละกระบิ่ง เดินวันละกระบิ่ง หมากถั่วคุณยายเอาไว้ทำพันธุ์ งามๆ ฝักบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องจ้า คุณยายเอาไว้ทำพันธุ์ คุณยายไม่เก็บ เบิ่งพู้น คุณยายเอาไว้ทำพันธุ์ค่ะ ว้าว ดกแท้ อันนี้ถั่วพูนี่ ค้างบ่งอันน้ำท่วมได้นี่พี่น้องจ้านี่ ค้างตรงที่น้ำท่วมค่ะ ผักขึ้นแล้ว มนิสาก็สิไปงานขาวดำแล้วเว้ยเนี่ย จะไปงานขาวดำค่ะ ไม่ว่าง 2-3 วันเลย แต่ก็ดึงตัวมาเฮ็ดงานเจ้าของพี่น้องจ้า ดึงตัวมาทำงานตัวเอง บ่ายมาผัดสิบ่ได้ไป ไปรับลูก ลูกเลิกเรียนแล้วก็จะได้ไปรับลูก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกระเจี๊ยบแร่ กระเจี๊ยบแร่ กระเจี๊ยบแร่ เบิ่งนี่ ดกดก กระเจี๊ยบแร่นะคะ อันนี้ พี่น้องจ๋า หมากกระเจี๊ยบแร่ค่ะ ตัดได้แล้วนี่ ตัดได้แล้วพี่น้องนี่ อ๋อ อันนี้มันก็อยากแก่แล้วได้นี่เนาะ พี่เอาตัวเทิงๆ นี่ ต้ม บ่แม่น นึ่ง ต้มก็ได้เนาะ ลวกกินกับน้ำพริกพี่น้องจ๋า แซ่บ น้ำพริกปลาทูนี่ ผัก ทางใต้ก็ลวกกินได้ ผักกาดอะนะ ผักกาดดอก ผักกาดดอกก็งาม ผักกาดดอกตัดซุมื้อได้พี่น้องจ๋า เท่าที่เห็นที่อันมนิสาจัดของให้คุณยายนั่นแหละ ตัดทุกวันเลย กระเจี๊ยบแดง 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 พันธุ์ก็บ่ได้ซื้อพี่น้องจ้า บางพันธุ์ค่ะ ปล่อยเอาในสวน ปล่อยให้มันแก่แล้วก็เอาพันธุ์เจ้าของ เอาพันธุ์ในสวนตัวเองเลย ซื้อบางอย่าง อันใดมันหว่านบ่ขึ้นยังไปซื้อ เอาของเจ้าตัวเองไว้ก่อน ปล่อยให้มันแก่มันเฒ่าแล้วก็เอาพันธุ์ไว้ ปล่อยให้แก่เฒ่าแล้วก็เอาพันธุ์ไว้เลย ย่างไปทางใดก็เก็บได้หมดซุอย่างพี่น้องนี่ หมากบวบนี่คุณยายเอาไว้ทำพันธุ์นี่ บวบ คุณยายเอาไว้ทำพันธุ์แล้ว บ่เบื่อเด้พี่น้องจ้า แต่ไม่รู้ว่าผู้ชมจะเบื่อหรือเปล่า แต่มนิสาบ่เบื่อเด้ มนิสาอยู่นำสวนซุมื้อ มนิสาไม่เบื่อนะคะ เบิ่งนี่ ถั่วพู ตื่นเช้ามาก็เก็บผัก เก็บถั่วพู เก็บถั่วฝักยาว เก็บสะมะปิพี่น้องจ้า ขุดอันข่าตะไคร้เอาไปซุอย่าง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเอาไปให้ครบ เดี๋ยวคุณยายจะบอกว่าเก็บอะไรมั่ง ถ้ามีหยังขาดอยู่แผงคุณยาย คุณยายก็บอก ถ้าไม่ขาดก็คือเก็บแต่อันที่ขาด น้องจ้า เบิ่ง เก็บทุกวันนะถั่วพู ถ้าไม่เก็บทุกวันมันจะเฒ่า มันจะแก่ เลือกเอาพี่น้องจ้า เลือกเอาอันตึงๆ มัน อันใดไม่ตึงก็เอาไว้ก่อน เพราะว่าเราเก็บของทุกวัน เมื่อวานสงสัยคุณยายบ่ได้มาเก็บทางนี้ค่ะ บักใหญ่หนึ่งนี่ แปลว่าคุณยายไม่ได้มาเก็บนะเนี่ย เก็บไปให้คุณยายก่อน เดี๋ยวคุณยายสิบ่เห็นอีก เพราะว่าน้าแป้งไปงานขาวดำพี่น้องจ้า มนิสาไปงานขาวดำ คุณยายเก็บของบ่ทั่วดอกผู้เดียว เดี๋ยวบงนี่สิเก็บไปให้คุณยาย ไปงานขาวดำไม่ได้ลงมาเก็บของช่วยคุณยาย มื้อนี้เขาไปทิมผีมื้อนี้ บงนี้ย่านคุณยายบ่เห็น สิเก็บไปให้คุณยาย ป้า อหลี เมื่อวานนี่คุณยายบ่ได้เก็บอหลีนี่ แม่น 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 โผ คุณยายบ่ได้เก็บ เก็บได้หมดเลยบงนี่ คุณยายเก็บของผู้เดียวเมื่อวานนี่ มนิสาลงมาก็ลงมา มาคั่วแมงให้คุณยายเนาะ มาคั่วแมงแล้วก็มาเตรียมของให้คุณยายไปตลาด แต่ของคุณยายเก็บเองเมื่อวาน โอ้ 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 มื้อนี้ก็สิคือกันพี่น้องจ้าเนี่ย มนิสาสิไปงานแล้วนี่ วันนี้ก็ไม่ได้เก็บของช่วยคุณยายเหมือนกัน ไปพี่น้องจ้า เก็บบรรยากาศไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาให้กำลังใจช่องมนิสา แก้วดีพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ หมาเห่าอย่างเนาะ